Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาดูกันเขาอยากบอกอะไรให้คุณรู้บ้างในตอนนี้เวลานี้นะคะ เขามีอะไรที่อยากจะพูด อยากจะบอก อยากจะสื่อความรู้สึกถึงคุณบ้าง เดี๋ยวเราลองมาเช็คกันดูนะคะ ก็รบกวนฝากกดติดตาม กด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้ก๊อฟกันด้วยนะคะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามกันฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ก๊อฟด้วยนะ ส่วนท่านที่จะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ Lida Tarot เข้าไปได้เลยนะคะ อ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนนะ ไพ่ The Sun มาใบแรกเลยนะคะ สิ่งที่เขาจะสื่อให้คุณรู้ในตอนนี้อยากให้คุณ เข้าใจ ว่าเขาอะ เหมือนกับต้องการที่อยากจะจริงจังกับคุณ อยากที่จะชัดเจนกับคุณ อยากที่จะแบบ คือคุณเป็นเหมือนทุกอย่างของเขาอะ เขาต้องการที่อยากจะสร้างอนาคตร่วมกันกับคุณนะ คนคนนี้ คือพลังงานเขาเปิดมาก็เป็น The Sun เลย นั่นแสดงว่าเขาเข้ามาหาคุณหรือเขาคบกับคุณด้วยความรัก ด้วยความจริงจัง ด้วยความจริงใจ ด้วยความรู้สึกแบบ มีความปรารถนาอันแรงกล้า คุณเป็นทุกอย่างของเขา คุณเป็น The Sun ของเขา คุณคือคนที่ยิ่งใหญ่สำหรับเขา คุณคือคนที่เหมือนกับ จุดประกายความฝันความหวังให้กับเขาอะ ให้เขามีเหมือนกับกำลังใจมีแรงบันดาลใจให้เขา เหมือนต่อสู้ดิ้นรนกับอุปสรรคทุกๆอย่างเพื่อที่จะสำเร็จสมหวังกับคุณให้ได้ประมาณนี้ค่ะ เขาอยากจะให้คุณรู้ว่าเขา รักและจริงจังกับคุณ นะคะสองถ้วยไพ่ดีมากเลยเปิดมา เขารักและจริงจังจริงใจกับคุณนะคะ คนคนนี้ เขาไม่ได้คิดที่จะเข้ามาหลอกมาลวง ไม่ได้คิดที่จะเข้ามา ทำอะไรที่ไม่ดีกับคุณนะ ถึงแม้บางครั้งคุณอาจจะเข้าใจกันหรือไม่เข้าใจกันบ้าง หรือจะมีปัญหาอะไรกันก็แล้วแต่ เขาอยากจะให้คุณรู้ว่ายังไงเขาก็ยังคงรักและต้องการคุณเหมือนเดิม ยังไงเขาก็ยังคงรู้สึกรักคุณแบบเกินร้อยอะ เกิน 100% อะ หรือไม่ก็เต็ม 100% อะ ความรักที่เขามีให้คุณวันแรก นะคะ เขารู้สึกยังไง วันนี้เขาก็ยังรักคุณเหมือนเดิม ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ไม่เคยเสื่อมคลายนะคะ ไพ่หนึ่งถ้วย เขารักคุณมาก รักจนเกินที่จะบรรยาย รักจนเกินที่จะพรรณนา รักจนเกินที่จะพูดออกมาเป็นคำพูดได้ว่าเขารักมากแค่ไหน เขารู้แค่เพียงว่าเขารัก เขารักคนคนนี้ เขาอยากจริงจังด้วย เขาไม่ได้มาหลอกมาลวงอะไรทั้งสิ้น เขาไม่ได้คิดที่จะหลอกจะลวง คุณอาจจะคิดว่าเขาไม่ดีแบบนั้นไม่ดีแบบนี้ หรือเขาอาจจะเคยทำอะไรที่ไม่ดีกับคุณ แต่ในความเป็นจริงแล้วเขาอะมีความรู้สึกที่แบบหวังดีกับคุณ ปรารถนาดีกับคุณ ไม่ได้อยากที่จะทำร้ายคุณ แต่สถานการณ์บางอย่างมันอาจจะเลี่ยงไม่ได้ มันอาจจะมีการพลาดพลั้งพลั้งเผลอไปก็มีบ้าง แต่เขาก็อยากให้รู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เขาก็จะยังรักคุณอยู่แบบเนี้ยตลอดไป เขาก็จะยังอยู่กับคุณแบบอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ เขาไม่ได้มาหลอก เขาไม่ได้มาลวงนะคะ บางทีเขาอาจจะดูสับสนลังเล หรือบางครั้งเขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกสับสนลังเลในตัวเขา ไม่มั่นใจในตัวเขา ว่าสรุปเขาจะเอายังไง เขาจะเป็นแบบไหน เขาจะรักหรือเขาจะไม่รัก เขาอยากให้คุณเชื่อใจเขานะคะ การกระทำของเขาบางอย่างมันไม่สามารถตัดสินเขาได้ มันไม่สามารถพิพากษาเขาได้ว่าเขาไม่ได้รักหรือว่ารักนะคะ สิ่งที่เขาอยากให้คุณรู้อย่างเดียวให้คุณจำไว้เสมอเลย ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นระหว่างคุณกับเขาสองคน เวลาที่เราไม่เข้าใจกัน หรือเวลาที่เราทะเลาะกัน หรือว่าเรามีเรื่องราวบาดหมางใจกัน เขาต้องการให้คุณรู้ไว้เสมอว่า จะไม่มีอะไรมาพรากใจเขาไปจากคุณได้ เขาก็ยังรักคุณเหมือนเดิมนั่นแหละนะคะ เนี่ยเขาไม่ได้มาหลอกมาลวงไพ่เจ็ดดาบ เขาไม่ได้โกหก เขาไม่ได้คิดไม่ดีกับคุณนะคะ เจ็ดดาบบางครั้งคุณอาจจะมีความหวาดระแวงเขา อาจจะรู้สึกไม่ไว้ใจเขา รู้สึกแบบหมดความไว้เนื้อเชื่อใจจากการกระทำหรือพฤติกรรมในบางอย่างนะคะ หรือคุณอาจจะรู้สึกว่าคนคนนี้เข้ามาเพื่อหวังผลอะไรจากคุณ หรือเข้ามาเพื่อที่จะทำร้ายจิตใจคุณ จริงๆแล้วเขาอยากจะบอกกับคุณว่าถ้าเขาเคยทำผิดทำพลาดอะไรไปอ่ะ เขาขออภัยนะ เขาขอโอกาส เพราะในความเป็นจริงเขาไม่สามารถที่จะหมดรักคุณได้ แต่บางสิ่งบางอย่างมันก็อาจจะมีบ้างในความเป็นมนุษย์ที่อาจจะทำผิดทำพลาดทำพลั้งไป แต่เขาจะพยายามสร้างความเชื่อมั่นให้กลับมาดังเดิมให้ได้ คือเขาจะพยายามให้คุณรู้สึกกับเขาเหมือนเดิมให้ได้ว่าเขาอะรักคุณ คุณรักเขามากแค่ไหน ไพ่ไนท์ถือถ้วย เขาจะริเริ่มเริ่มต้นมีความคิด ริเริ่มที่อยากจะสร้างอนาคตกับคุณ อยากจะสร้างครอบครัวกับคุณ นะคะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่ได้แสดงออกหรืออาจจะไม่ได้บอก ไม่ได้กล่าว ไม่ได้พูด ไม่ได้แบบเอ่ยปากอะไรกับคุณน่ะ แต่เขาอยากให้คุณรู้ว่า ต่อจากนี้เป็นต้นไป ชีวิตรักของคุณกับเขา มันจะมีแต่ความสุข มันจะมีแต่ความเข้าอกเข้าใจ เขาจะพยายามทำตัวให้เป็นคนใหม่ ให้เป็นคนที่ดีสำหรับคุณ นะคะ เขาจะพยายามทำให้คุณเชื่อมั่นในตัวเขา เขาอยากวางแผนอนาคตกับคุณนะคะ คนคนนี้ เขาอยากที่จะให้คุณกับเขาแบบ มองการไกลด้วยกัน นะคะ มองกันไปให้ถึงอนาคตในถึงขั้นการ เป็นครอบเป็นครัวแต่งงานแต่งการอยู่กินด้วยกันใช้ชีวิตร่วมกัน นะคะ อยากมองการไกลอ่ะ เพราะว่าไพ่เดอะซันเนี่ยมันเป็นไพ่ที่มองการไกลอยู่แล้ว การที่อยากจะมีอนาคตประสบความสำเร็จความสมหวังกับคุณ นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ อยากให้คุณรู้ อยากให้คุณเข้าใจว่า คนคนนี้ เขากำลังวางแผนชีวิต วางแผนอนาคต วางแผน สิ่งที่เขาต้องการอยากจะทำให้คุณอะไรประมาณนี้ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินเก็บทอง ไม่ว่าจะเป็นการสร้างเนื้อสร้างตัว ไม่ว่าจะเป็นการมองถึง การแต่งงานการอะไรก็ตามแต่ เขาก็อยากทำให้คุณสมหวังดังปรารถนา คนคนนี้เขาอยากจะบอกให้คุณรู้นะ ว่าปกติเขาเป็นคนที่ไม่เคยยอมใครเลยนะ เขาไม่ใช่เป็นคนที่ยอมใครง่ายๆ เขาไม่ได้เป็นคนที่จะซีโรราบให้ใครง่ายๆ แต่เขาอะยอมคุณ เขาจะยอมคุณแค่เพียงคนเดียวเท่านั้น กับคนอื่นนี่ไม่ต้องพูดถึง มีแต่คนต้องซีโรราบให้เขา มีแต่คนต้องยอมเขา แต่กับคุณน่ะ เขาจากสิงโตที่เป็นแบบเจ้าป่า เขาสามารถให้คุณขึ้นไปนั่งอยู่บนตัวเขาอะ คอนโทรลเขาควบคุมเขาได้อะนะคะ เพราะฉะนั้นเขาอยากจะบอกว่าคุณน่ะ มีอิทธิพลกับเขามากเลยนะ แล้วเขาก็ยอมให้คุณมากๆเลยนะ เขาอยากให้คุณรู้ว่าทุกวันนี้เขาไม่เคยยอมใคร แต่เขาอะยอมให้คุณ ไพ่ไนท์ถือไม้เท้า เขามีความรู้สึกกับคุณมาก มีความรู้สึกที่ดี มีความรู้สึกอยากริเริ่ม เริ่มต้นทำอะไรดีๆเพื่อคุณ อยากจะทำอะไรเพื่อรักษาคำพูด เพื่อรักษาสัจจะวาจา อยากจะทำให้คุณเห็น อยากจะทำให้คุณรู้ นะคะ ว่าเขามีความปรารถนาในตัวคุณมากแค่ไหน นะ ไพ่คิงถือเหรียญนะคะ เขาอยากให้คุณรู้ว่าเขาว่ามีความมั่นคงกับคุณมาก นะคะ มีความรัก มีความมั่นคง มีความจริงจัง จริงใจ มีความหวังดี มีความแบบ คือเขาอยากให้คุณเป็นคนที่มีความสุขที่สุดที่ได้เขาเป็นแฟน เป็นคู่รัก มีความอุดมสมบูรณ์ในทุกๆด้านในชีวิตอะค่ะ นะคะ เขาอยากให้คุณกับเขาอะ เชื่อมั่นในกันและกัน เขาก็จะเชื่อมั่นในตัวคุณ และเขาก็จะพยายามให้คุณเชื่อมั่นศรัทธาในตัวเขา ในความรักที่เขามีให้คุณ นะ ไพ่ Judgment เขาเชื่อว่าจักรวาลน่ะ จะจัดสรรคู่ของเราให้ลงเอยอย่างสวยงามที่สุด เขาเชื่อว่าการพบการเจอของคุณกับเขามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เขาเชื่อว่าทุกอย่างมันถูกจัดสรรมาไว้หมดแล้ว การพบ การเจอ การพลัด การพราก การเจอบททดสอบ การเจออุปสรรค การเจอขวากหนาม การเจออะไรก็ตามแต่ที่คุณกับเขาเจอมาด้วยกัน เขาเชื่อว่าทุกอย่างบททดสอบเนี้ย เราจะผ่านมันไปด้วยกันจนได้ เราจะผ่านมันไปด้วยกันได้นะคะ ไพ่ Judgment ทุกอย่างมันกำลังจะดีขึ้น ไพ่ไนท์ถือเหรียญ เขามั่นใจค่ะว่าเขาจะสามารถนำพาชีวิตรัก นำพาชีวิตคู่ครั้งเนี้ยของคุณกับเขาอะไปสู่จุดหมายปลายทางแห่งอนาคตที่มันดีกว่านี้ได้ นะคะ เขาจะทำให้คุณลืมอดีตให้ได้ว่าที่ผ่านมาเคยเสียใจยังไง เคยเจ็บปวดใจยังไง เคยทำร้ายจิตใจกันแบบไหน เขาจะทำให้คุณลืมทุกอย่างในอดีต แล้วจะพาคุณไปสู่อนาคต นะคะ ที่ดีกว่า ว้าว เขาจะทำให้คุณสุขใจที่สุด มีความสุขที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ อันดับแรกคือเขาต้องการให้คุณเชื่อมั่นในตัวเขาก่อน อันดับแรกคือเขาต้องการให้คุณมองเขาในภาพลักษณ์ใหม่ๆ ในมุมมองใหม่ๆ ให้โอกาสเขาได้แก้ไขได้ปรับปรุงได้เปลี่ยนแปลง แล้วเขาจะทำให้คุณเห็น การเป็นครอบครัว การแต่งงาน การใช้ชีวิตคู่ การกลับมาเป็นคู่ชีวิต มันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเขาเลย นะคะ มันเหมือนกับเป็นเรื่องง่ายนิดเดียว เหมือนปอกกล้วยเข้าปากสำหรับเขาในตอนนี้นะ เพราะความคิดการกระทำคำพูดเขาทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีหมดแล้ว นะคะ เขาขอให้คุณเชื่อมั่น ว่าเขาจะสามารถกลับมามอบความสุขให้กับคุณได้ ว่าเขาสามารถที่จะกลับมาทำทุกอย่างให้คุณมีความสุขดังเดิมได้ หรืออาจจะมีความสุขมากกว่าเดิม ไพ่5ดาบ บางครั้งบางคราวที่เราทะเลาะกัน เวลาที่เรามีปัญหากัน เขาทุกข์นะ คนคนนี้เขาไม่ได้รู้สึกดีเลย เวลามีปัญหากันทีไร เขาก็รู้สึกใจแบบใจฝ่อทุกที ใจสลายทุกทีนะคะ เขาอยากให้คุณกับเขาแบบ มีความสุขร่วมกันแบบ10ถ้วยแบบเนี้ย เขาไม่อยากมีปัญหา เขาไม่อยากทะเลาะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ ถ้าคุณกับเขาจะทะเลาะกันให้น้อยลง ขัดแย้งกันให้น้อยลง มีปัญหากันให้น้อยลง คนคนนี้อยากให้มันเป็นแบบนั้นน่ะ อยากให้เรามีแต่ความสุข อยากให้เราแบบปลดเปลื้องความทุกข์อะไรที่มันเป็นข้อผิดพลาด ของตัวเขา เขาจะแก้ไข แต่อะไรที่มันเป็นสิ่งที่แบบมันดีอยู่แล้ว ก็อยากให้เราสองคนช่วยกันพัฒนา นะคะ ปรับปรุงกันไปสู่เป้าหมายที่มันสำเร็จมากกว่าเดิม ไพ่ควีนถือถ้วย เขาอยากให้คุณรู้ว่าเขารักคุณมาก นะคะ เขาหวั่นไหวกับคุณมาก แล้วเขาก็รู้สึกว่า คุณเป็นคนที่น่ารักอะในสายตาเขา นะคะ เป็นคนที่เขาปรารถนา เป็นคนที่เขาอยากบอกแบบอยากบอกรักอยู่ตลอดเวลา เป็นคนที่เขาแบบทวินหา อยากได้มาครอบครอง นะคะ เขาอยากให้คุณ ไว้ใจเขานะ อยากให้คุณเชื่อในสิ่งที่เขาพูด ในสิ่งที่เขาบอก ในสิ่งที่เขากำลังพยายามทำ นะคะ เขาอยากให้คุณรักเขาเหมือนกับที่เขารักคุณ แล้วเขาก็อยากให้คุณรักตัวเอง เหมือนกับที่เขารักคุณด้วยเช่นกัน ไพ่ควีนถือเหรียญนี่ อันนี้ก็คิงถือเหรียญ เขาอยากจะให้คุณกับเขาแบบเป็นคู่รักที่มีความมั่นคง ใช้เหตุใช้ผล ในการประคับประคองความรักไปด้วยกัน เขาอยากจะบอกว่าคุณมีค่าสำหรับเขามากๆ ไม่มีใครมีค่าเกินไปกว่าคุณ นะคะ ไม่มีใครมีอิทธิพลกับเขามากไปกว่าคุณในตอนนี้ คุณเท่านั้น คุณเพียงหนึ่งเดียว คุณเพียงคนเดียว ที่มีค่าสำหรับเขาที่สุด นะคะ ไพ่ Lover เขาอยากจะบอกว่าเขารักและผูกพันกับคุณมาก มากจริงๆ มากจนไม่สามารถที่จะ แยกร่างออกจากกันได้เลยอะ แบบผูกติดกันเห็นไหม มีเชือกผูกอยู่ที่ขา ของคุณสองน้องแมวที่น่ารักสองตัวเนี้ยเห็นไหมคะ มีเชือกผูกอยู่ที่ขา เขาอยากจะบอกว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นให้คุณจำไว้ว่าจะไม่มีสิ่งใดมาพรากเราสองคนที่ จะให้เราแยกออกไปจากกันไม่มีวันนั้นแน่นอน เขาจะยังอยู่กับคุณตรงนี้ เขาจะยังอยู่เคียงข้างคุณอยู่ตรงนี้ เขาจะไม่หายไปไหนนะคะ เขาจะรักและเขาจะซื่อสัตย์ต่อคุณ เขาจะรักเดียวใจเดียวกับคุณ ถึงแม้อดีตอาจจะเป็นคนที่ดื้อรั้นบ้าง หัวรั้นบ้าง ทำดีบ้างไม่ดีบ้าง แต่ต่อจากนี้เป็นต้นไป เขาจะเป็นคนรักที่ดีของคุณ ไพ่คิงถือดาบ เขาอยากให้คุณเชื่อว่าเขาพูดจริงทำจริง เขาไม่ได้พูดเล่นๆ เขาเป็นคนที่รักใครแล้วเขาก็รักจริง แล้วเขาก็พูดจริง อะไรที่เขาพูดกับคุณมันคือความจริง มันคือสิ่งที่เป็นไปได้ มันคือสิ่งที่เขาจะทำเพื่อคุณ เขาไม่ได้คิดที่จะหลอกลวง เขาไม่ได้เข้ามาเพื่อที่จะหลอกลวง และเขาไม่ได้พูดเพื่อที่จะเอาใจคุณ แต่เขาพูดให้คุณรู้ว่า ตอนนี้เขาพร้อมแล้วนะคะ เขาพร้อมแล้วที่จะจริงจังจริงใจกับคุณ เขาพร้อมแล้วที่เขาจะลงเอยกับคุณ เขาพร้อมแล้วที่เขาจะรักและซื่อสัตย์กับคุณนะคะ ไพ่คิงถือดาบคือไพ่ของความจริงจังจริงใจนะ เป็นตัวแทนของความจริงใจ รักจริง หวังแต่งรักเดียวใจเดียวนะคะ คุณอาจจะเบื่อเขาบ้าง คุณอาจจะเมินเฉยใส่เขาบ้าง คุณอาจจะเพิกเฉยใส่เขาบ้างนะคะ คุณอาจจะเบื่อขี้หน้าเขาบ้าง แต่เขาก็อยากจะบอกคุณรู้ว่า แต่สำหรับเขาอะไม่เคยเบื่อคุณเลยนะคะ แต่สำหรับเขาคุณก็ยังคงเป็นที่รักของเขา ยังคงเป็นคนที่เขาใฝ่ฝันทวินหาอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ ยังคงเป็นคนที่เขายังคงต้องการ อยากที่จะมีคุณ เวลาคุณโกรธ เวลาคุณงอน เขาก็จะง้อคุณ เวลาคุณไม่พอใจ เขาก็จะตามคุณ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าโกรธ อย่างอน อย่าอะไรกันเลยนะคะ เขาไม่อยากให้คุณเป็นแบบนี้ ถ้าบางคนคุณงอนกันอยู่ คุณโกรธกันอยู่ เขาก็อยากให้คุณแบบคืนดีกับเขาอะ อย่างอน อย่าเมินหน้าหนีเขาอะไรประมาณเนี้ย เพราะเขาอยากให้คุณรู้ว่าคุณสำคัญสำหรับเขามากๆ คิงถือถ้วย เมื่อกี้ก็มีรู้สึกว่าจะมีควีนถือถ้วยมาด้วยหรือเปล่า ไม่แน่ใจ นี่ไง อันนี้ อ๋อ อันนี้ไนท์ถือถ้วยนะคะ เขาอยากให้คุณรู้ว่า อ๋อ นี่ไง ควีนถือถ้วยเป็นไพ่คู่กันมานะคะ เขาอยากจะบอกว่าคุณกับเขาก็เปรียบเสมือนกับคู่กันอะ แล้วสองถ้วยมาด้วยเป็นเหมือนรักแท้นะคะ ที่เราไม่สามารถที่จะมีใครมาแยกเราออกจากกันได้เนี่ย เหมือนกับเลเวอร์เนี่ย เขาเชื่อว่าคุณคือรักแท้ คือคู่แท้ คือคนที่จักรวาลเสกสรรปั้นแต่ง จักรวาลจัดสรรให้เราสองคนได้มาพบ ได้มารัก ได้มาเจอกันนะคะ เขารักคุณ เขาก็อยากให้คุณรักเขาเหมือนกับที่เขารักคุณนะคะ อุ้ย ดึงไม่ออก The World นะคะ เขาอยากให้คุณมั่นใจว่าความสัมพันธ์ของเราจะต้องสมหวัง จะต้องสำเร็จอย่างสวยงามแน่นอนในอนาคต จะไม่มีอะไรที่จะมาทำลายความสัมพันธ์เราได้แน่นอน นะคะ ไม่ว่าระยะเวลามันจะต้องใช้เวลาเนิ่นนานเท่าไร หรือมันจะเร็ว มันจะช้า แต่เขาก็อยากให้คุณเชื่อมั่นในตัวเขาว่า เขาจะทำให้สำเร็จให้ได้ อย่างที่คุณและเขาตั้งใจกันไว้ อย่างที่เราใฝ่ฝันกันไว้ อย่างที่เราปรารถนากันไว้ อยากจะให้มันเป็น อยากจะให้ความรักของเราเป็นรูปเป็นร่างแบบไหน เขาจะทำให้สำเร็จอย่างที่คุณใฝ่ฝัน อย่างที่คุณต้องการ เขามีความใฝ่ฝันอยากที่จะเป็นครอบเป็นครัวกับคุณ อยากที่จะสร้างอนาคตกับคุณ อยากที่จะมาอยู่กินกับคุณ อยากที่จะใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณ นะคะ เขามีความปรารถนา อยากที่จะให้คุณและเขา ได้เดินทางร่วมกันไปสู่อนาคต นะคะ ที่สดใสสวยงาม ที่ไม่มีอะไรที่จะมา เป็นกำแพงกั้นกลางขวางกั้นระหว่างคุณและเขาได้ เขาเชื่อนะว่าถึงแม้ว่าเราจะทะเลาะกันบ้าง เราจะโกรธกันบ้าง เราจะมีสถานการณ์หรือเหตุการณ์พังไปกันบ้าง จบไปกันบ้าง บางคนอาจจะเลิกลาอาจจะจบ แต่มาพร้อม The World มาพร้อมกับไพ่ The Sun นั่นหมายความว่า Tower ใบนี้จะเป็นไพ่ของการเปลี่ยนแปลงไปสู่อนาคตที่ดีทันทีเลย เขาเชื่อว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ของเราสองคนน่ะ นะคะ มันไม่พังหรอก มันไม่จบหรอก มันกลับกลายมันจะยิ่งดีขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำ ถ้าตอนนี้ใครก็ตามที่คุณเจอสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่พังกันทะเลาะกันโกรธกันงอนกันจบกัน นะคะ หรือมีปัญหากัน คุณไม่ต้องกังวลนะ ในอีกไม่ช้า เดี๋ยวคุณกับเขาจะได้กลับมาดีกัน ความสัมพันธ์จะกลับมาดังเดิม คุณกับเขา เขาอยากจะบอกว่ายังไงก็ไม่มีอะไรมาพรากไปได้ไง ที่เขาบอกกับคุณไว้อะ ยังไงก็ไม่มีอะไรที่จะมาแยกเราออกจากกันได้ ต่อให้วันนี้จะพังแต่ในอนาคตอีกไม่กี่วันอีกไม่กี่สัปดาห์ เขาจะกลับมาหาคุณ หรือเขาจะทำให้ ทุกๆอย่างความเสียอกเสียใจที่เรามีให้กัน ที่เราถูกปิดหูปิดตาที่เราทำร้ายจิตใจกันอะ เราจะมาสามารถเยียวยารักษาแผลใจให้หายดีกันได้ ในอีกไม่นานเกินรอเนี้ย เขาจะทำให้ทุกอย่างมันสำเร็จสมหวัง ดั่งตั้งใจ อย่างที่เคยวาดฝันกันไว้ นะคะ ประมาณนี้ ไพ่คิงถือไม้เท้า ไพ่คู่มา 3คู่เลยนะคะ เมื่อกี้ก็มีควีนถือไม้เท้ามานะ ถ้าจำไม่ผิด อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ ก็จำไม่ได้ละ หรือว่าเป็นไนท์ถือไม้เท้าไม่รู้ นะคะ แต่ก็แน่นอนอ่ะ เขาอยากจะบอกว่าเขามีความรู้สึกกับคุณมากๆนะคะ เขามีความรู้สึกที่ดีกับคุณ ไม่ว่าเวลาจะผ่านเนิ่นนานไปเท่าไหร่ เขาก็จะยังรักคุณ เขาก็จะยังมี passion กับคุณ เขาก็จะยังรู้สึกดี ปรารถนาดีกับคุณเสมอ นะคะ ไพ่ The Empress ยังไงคุณก็จะเป็นที่หนึ่งในใจเขาแต่เพียงผู้เดียว จะไม่มีใครมาเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนใจ นะคะ หรือจะไม่มีใครมาทำให้คุณกับเขา พรากไปจากกันได้ คุณจะเป็นคนที่เขาหมายมั่นปั้นมือ ว่าจะต้องเป็นแม่ของลูกเขา เป็นพ่อของลูกเขา เป็นภรรยาเขา เป็นสามีเขานะคะ เดี๋ยวขอหยิบข้อความแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ พอดีก๊อฟลืมหยิบออกจากตู้ มาดูกันต่อ เขามีอะไรอยากบอกกับคุณบ้าง เดี๋ยวขอสับถี่นิดนึงนะคะ อ่ะ มาดูกันเขาอยากบอกอะไร นี่ไง รอวันที่ความฝันเป็นความจริง เพราะคนคนนี้สิ่งที่เขาฝัน สิ่งที่เขาหวังคืออะไรรู้ไหม คือการได้อยู่ครองรักครองคู่กับคุณ คือการได้รักกับคุณ คือการได้เป็นคู่รัก เป็นคู่ชีวิต เป็นสามีภรรยา เป็นครอบครัว เป็นตัวจริงของกันและกัน นะคะ การแต่งงาน การใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน การลงเอยลงหลักปักฐานกัน การฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกัน การกลับมาเริ่มต้นใหม่กัน นะคะ เนี่ยเขารอความฝันที่เป็นความจริง ยิ่งใกล้ยิ่งเจ็บ คุณน่ารักเสมอในสายตาฉันนะคะ เขาบอกว่าหนทางยังอีกยาวไกลนะคะ ที่เราจะเดินไปต่อด้วยกันน่ะ มันไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้หรอก มันยังไปอีกไกลค่ะ คนไม่มีสิทธิ์ บางคนอาจจะพังกันไป เลิกกันไป จบกันไป อะไรประมาณเนี้ย แต่เดี๋ยวก็จะมาเริ่มต้นกันอีก เขาบอกแล้วว่าไม่มีทางพัง ถึงแม้เราจะจบแต่ใจฉันไม่เคยเปลี่ยนนะคะ ฉันชอบความมีเสน่ห์ของคุณ ใช้เหตุผลคุยกันนะคนดี อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน บางคนที่พังก็เพราะเรื่องนี้ บางคนที่พังอาจจะทะเลาะกันเรื่องนี้ เกลียดการโกหกหลอกลวงอาจจะเป็นประโยคที่คุณบอกเขาก็ได้ แต่เขาก็ปฏิเสธกลับมาไงคะ ในข้อความในการอ่านไพ่ของก๊อฟที่ก๊อฟอ่านไปอ่ะ คือเขาไม่ได้เข้ามาโกหกหลอกลวงคุณ แต่เพียงแค่ว่าการกระทำเขาในบางสิ่งบางอย่างอาจจะทำให้คุณขาดความเชื่อมั่นขาดความมั่นใจ แต่เขากำลังจะสร้างมันขึ้นมาใหม่ เขาบอกว่าอย่าทิ้งฉันไปนะคะ ไกลแค่ไหนก็จะไปหาเธอ ฉันหลงไหลเสน่ห์ในตัวคุณนะคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันเผลอใจกับใครอีกคน ความห่างไกลทำให้รู้ว่าคุณสำคัญมากแค่ไหน พอเวลาห่างกันนะเขารู้แล้วค่ะ นะคะ ว่าคุณสำคัญสำหรับเขามากๆ อยากให้เราเข้าใจกันมากกว่านี้ กลับมาได้หรือเปล่า ฉันก็มีความรู้สึก อย่าเงียบใส่กันแบบนี้ได้ไหม ฉันหาทางออกกับรักครั้งนี้ไม่ได้ จับมือไปด้วยกันนะ รักไม่มีเงื่อนไขนะคะ ฉันมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องทำ ฉันชอบรอยยิ้มของคุณ ความห่างไกลไม่เคยพรากใจฉันไปจากคุณ คุณจะห่างกัน คุณจะไกลกัน คุณจะอยู่กันคนละซีกโลก หรือคุณจะโกรธกันงอนกัน เขาก็ยังคงรักคุณนะคะ ฉันเองก็เสียใจไม่น้อยกว่าคุณนะคะ เพื่อนมีอิทธิพลต่อความรักของเรา บางคนอาจจะมีเรื่องเพื่อนเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ หรือเรื่องบุคคลอื่น บุคคลที่3เข้ามาวุ่นวายก็เป็นไปได้ ก็ประมาณนี้นะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่านเลยนะ สวัสดีค่ะ